สวัสดีครับทุกคนวันนี้พบกับช่องคนหมีรีวิวแล้วนะครับ หลังจากที่ผมปล่อยคลิปแรกไปเนี่ยต้องขอโทษนะครับพอดีมีความผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อย เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวเกม Epic Seven ใหม่อีกครั้งนะครับผม คราวนี้น่าจะเป็นแนวนอนเต็มจอแล้ว ครั้งก่อนเป็นแนวตั้ง <laughs> ครับผม เริ่มแรกกันเนี่ยผมจะรีวิวในส่วนของหน้า interface ของเกมนะครับ ก็คือในตัวเกมเนี่ยมีอะไรบ้างเนาะข้อมูลซ้ายบนครับจะเป็นข้อมูลตัวละครนะครับผม แล้วก็จะมีเซต supporter แล้วก็เขาเรียกว่าเป็นตัวช่วย support เพื่อนๆนะครับ ในแต่ละหน้าที่นะครับผม ก็จะมีเซตประมาณนี้ เราจะ auto ก็ได้ มันก็จะปรับเปลี่ยนตามเขาเรียกว่าพลังต่อสู้นะครับหรือ combat power นะครับผมต่อไปในหน้าจอเกมก็จะมีประมาณนี้นะครับผม ก็คือตรงนี้โต๊ะตรงกลาง ถ้ากดปุ๊บจะเป็นการเซตทีมนะครับผม ทีมด้านฝั่งซ้ายมือเนี่ยก็จะมีอยู่ค่อนข้างหลายทีมนะครับ แต่ตอนนี้อ๋อยังเพิ่มได้อีก ก็คือว่าเผื่อว่าเราไว้ใช้ทีมหนึ่งแตกต่างกันหลายหลายแบบนะครับผม เสร็จแล้วข้างใน Sanctuary เนี่ยจะมีฟังก์ชันต่างๆ เช่นเลือกเก็บเพชรนะครับผม ตัวนี้จะมีเงินกับเพชรแจกให้ทุกๆชั่วโมงที่เขากำหนดไว้ อันนี้จะเป็นฟังก์ชันในการเลี้ยงสัตว์นะครับผม อย่างเช่นตัวนี้เราจะเลี้ยงเอาเข้ามา up level นะครับผม อาจจะเรียกว่าเพนกวินนะครับผม แล้วก็ในช่องนี้คือจริงๆสามช่องเนี่ยจะเอาอะไรก็ได้ อันนี้จะเป็นตัวหมาเนาะ หมาเนี่ยจะเอาไว้ up level ตัวละครนะครับผม แล้วก็จะมีอีกอันนึงก็คือโสม แต่ว่าโสมเนี่ยเขาเรียกว่าโมลาโกล่าเนาะ แต่ว่ามันเรียกค่อนข้างยากเรียกง่ายว่าโสมนะครับผม ตอนนี้ผมไม่มีนะครับผม เพราะใช้ไปหมดแล้ว <laughs> shop นี้ไม่ต้องพูดมากนะครับเป็นในส่วนของเรื่องการขายของต่างๆนะครับผม
What do you think?
อันนี้ผมแนะนำว่า shop เนี่ยควรจะเข้าทุกวันมาซื้อของนะครับผม ที่จำเป็นครับ เดี๋ยวในรายละเอียดตรงนี้เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้อีกทีหนึ่ง ในส่วนของฮีโร่มีหลายฟังก์ชันนะผมมีทีมก็คือจัดทีมนะครับฮีโร่ก็คือจำนวนที่เรามี Specialty Change เนี่ยเรียกสั้นว่า เอส ซี นะครับ ก็คือตัวนี้จะเป็นการอัพอัปเกรดตัวละครนะครับผม บางตัวละครก็จะมีภารกิจให้อัปเกรดนะครับผม เสร็จแล้วเนี่ยทำภารกิจครบปุ๊บตัวละครจะอัปเกรดเป็นเปลี่ยนรูปร่างไปเลย แล้วก็เปลี่ยน skill นะครับผม Waiting Room เนี่ยจะเป็นห้องเก็บตัวละครที่เราไม่ได้ใช้นะครับ Transmission ก็คือการขายตัวละคร Storage ก็คือเป็นช่องเก็บของชั่วคราวนะ เวลาของเต็มอะไรแบบนี้แต่เราเปิด Summon ต่อครับ ก็จะมาอยู่ใน Storage นะครับผม การ summon ก็จะเป็นเหมือนกาชาทั่วๆไปนะครับผม
Welcome to the Infinite Library.
มี summon ค่อนข้างหลายแบบนะครับผม เกมนี้จะดีหน่อยอย่างที่ตรงที่มีระบบการันตี summon ให้นะครับ ก็คือต้องใช้เขาเรียกว่าเป็น Covenant Bookmark ตัวนี้นะครับผม หกร้อยห้า อันจะการันตีตัวละครตามตู้หน้า banner หนึ่งตัวครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม จะสังเกตได้ว่าถ้าดูจาก rate นะครับตัวละคร ห้า ดาวเนี่ยคือจะมีทามารีนตัวเดียว หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผม ก็คือถ้าอย่างโชคร้ายๆเลยเนี่ยเปิดไม่เจอเลยนะครับผม เปิดครบ ร้อยยี่สิบ ครั้งเนี่ยครั้งที่ ร้อยยี่สิบเอ็ด จะเป็นทามารีน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสังเกตว่าไม่มีตัวอื่นเข้ามาแจมเลยนะครับผม เกมนี้จะมีทั้งฮีโร่กับ artifact นะครับที่ต้องเปิดนะครับผม artifact ก็จะเป็น เป็นเหมือนอ่าเป็นการ์ดเพิ่มความสามารถตัวละครนะครับผม ก็จะมีความสามารถบ่งบอกไว้แล้วก็มีรูปนะครับผม เกมนี้ผมมองได้เลยว่ารูปแอนิเมชันหรือตัวละครเนี่ยทำได้ค่อนข้างสวยงามนะครับผม Mystic Summon เราจะได้ตัวนี้จาก Guild War แล้วก็เป็น Arena เป็นของรางวัล Arena เป็นรายอาทิตย์นะครับผม เราก็จะได้ของมาให้เลือกระหว่างเพชรกับตัว Mystic Summon เอามาเปิดตัวนี้เหมือนกัน ก็คือตัวนี้นะครับผม Mystic Medals Moonlight Summon จะเป็น Galaxy Bookmark นะครับ ต้องใช้เปิด ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะได้ก็เมื่อทำ Quest หรือทำภารกิจต่างๆนะครับผม อีกวิธีหนึ่งก็คือเก็บสะสมตัวแท่งทองตัวนี้นะครับ ให้ได้ หก อันแล้วก็ไปแลกในร้านค้านะครับผม ตัวนี้เนี่ยจะได้มาต้อง summon ครบ ยี่สิบ ครั้งจะได้มา หนึ่ง แท่งนะครับ เดี๋ยววันหลังถ้ามีตัวละครใหม่เข้ามาเดี๋ยวผมจะมารีวิวการเปิดตัวละครให้ดูครับผม Repetition ก็คือ Quest รายวันนะครับผมเข้ามาทำแล้วก็รับของรางวัลไปเลยนะครับ แนะนำไม่ทำอย่างหลักเลยต้องทำควรจะทำทุกวันนะครับเพราะว่าอย่างแรกเลยเนี่ยเราจะได้เพชรประมาณวันละ สี่สิบห้า เม็ด เอาไว้เก็บไว้เปิดตัวละครนะครับผม Pet House ก็คือเป็น ตามตัวนะครับ ก็เป็นเลี้ยงสัตว์ ครับผมสัตว์ตัวนี้เนี่ยเวลาเข้าด่านจะเก็บของให้อัตโนมัตินะครับ ต่อไป guild guild ก็จะมีทั้ง Guild War แล้วก็ World Boss นะครับผมของรางวัลจะแตกต่างกันไปนะฮะ Guild War จะมีจันทร์พุธศุกร์นะครับผมอังคารพฤหัสเสาร์อาทิตย์ก็เป็นการเตรียมตัวและจัดทีมกันไป อันนี้จะเป็นการช่วยเพื่อนในทีมนะเพื่อนในทีมเขาก็จะโพสต์ว่าเขาขาดของอะไรเราก็จะมาช่วยเขาถ้าเรามีเยอะนะครับผม อันนี้เป็นการบริจาคให้กับกิลด์นะครับผม แล้วก็ร้านค้าในกิลด์เนี่ยเวลาเราเล่น Guild War หรือช่วยเพื่อนเนี่ยจะได้ของเขาเรียกว่า ตัวนี้นะครับผม Commander's Armband กับ Brave Crest เอามาแลกของใน Member Shop นะครับ กัปตัน shop นี่ผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นของกัปตันครับ Weekly Mission ก็คือเป็น mission รายอาทิตย์นะครับผม ก็ถ้าทำได้ก็ทำให้ครบก็จะได้ของรางวัลค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันครับ ต่อไปหลักๆเลยเนี่ย เดี๋ยวในส่วนของ Adventure Battle Arena เนี่ยเดี๋ยวผมจะมารีวิวอีกทีหนึ่งเนาะเพราะอาจจะเป็นเรื่องของเนื้อเรื่องไปเลย แต่ว่าหลักๆที่วันนี้ผมอยากจะมารีวิวเลยก็คือเนี่ยตัวละครครับ ตัวละครในเกมนี้เนี่ยทำออกมาค่อนข้าง detail ค่อนข้างดีนะครับ เป็นแอนิเมชันที่ขยับได้นะครับผม ไม่ใช่เป็น สอง ดี ที่อยู่นิ่งๆนะครับ เห็นไหมครับว่าจะเป็นตัวละครที่มีการขยับได้ แล้วตัวละครเนี่ยจะมีรายละเอียดของเขาเองนะครับผม ก็จะมีว่าตัวละครตัวนี้มี background อะไรมายังไงนะครับผม มีพื้นเพมายังไง ความสัมพันธ์นะครับผม ก็จะดูได้ว่าเป็นมิตรกับละครตัวนี้ตัวนี้หรือตัวนี้นะครับผม เสร็จแล้วก็จะมีเสียงแล้วก็มีเขาเรียกว่า expression ก็คือ ลักษณะท่าทางการแสดงอารมณ์นะครับของตัวละคร จะปลดล็อกได้ก็ต่อเมื่อเห็นไหมครับ friendship ตัวนี้เป็นเลเวลสิบนะครับผม จะเห็นได้ว่ามี หลากหลายแบบ เราสามารถเลือกได้ว่าจะใช้ expression แบบไหนที่หน้าจอตัวละครนะครับผม เช่นเราเลือกแบบนี้ พอไปหน้าตัวละครปุ๊บ เขาก็จะโชว์หน้าแบบนี้นะครับผม แต่ไม่เอาผมเปลี่ยนเป็นหน้าแบบเมื่อกี้ดีกว่า นี่ครับ Hero Rating จะเป็นการ rating ตัวละครตัวนั้นๆนะครับผมสำหรับคนที่ได้ตัวละครนี้แล้วแล้วก็มาใช้นะครับผม ตัวนี้เป็นตัวละครที่ค่อนข้างดีนะครับผม อ่า ก็ตัวละครมีค่อนข้างเยอะเลยครับผม ไว้เดี๋ยววันหลังผมจะมารีวิวตัวละครใหม่ๆให้นะครับผม วิธีดูตัวละครทั้งหมดในเกมนะครับ
May new beginnings become your strength.
เรา จะมี journal ให้ดู ซึ่ง journal จะมีแบ่งแยกหมวดหมู่ไว้ว่าเป็นแบบไหนบ้าง พื้นที่ไหน location ไหนนะครับผม ตัวละครในเกมนี้เนี่ยจะมีพิเศษอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่า ตัวละครจะมีตัวละครตั้งต้นนะครับผม แล้วก็มีในส่วนของ Moonlight ตัวละครตั้งต้นเนี่ยจะเป็นตัวละครที่มีอยู่แล้วในโลกนี้นะครับผม อันนี้เกริ่นในเรื่องเกมคร่าวๆก็คือในเกมนี้เนี่ยจะเป็น อยู่ในโลกโลกหนึ่งนะครับผม ซึ่งตัวละครเนี่ยก็จะมีตัวที่เป็น original ของเขาอยู่แล้ว แล้วก็จะมีตัวละครที่หลุดมาจากอีกโลกหนึ่งครับผม เข้ามาในโลกนี้ ซึ่งจะมีหน้าตาท่าทางคล้ายๆกัน แต่ว่า จะพูดว่าคล้ายกันก็ไม่ถูก ก็คือจะเป็นตัวละครที่ พูดง่ายๆว่าโครงหน้าอาจจะเหมือนกัน แต่ว่าลักษณะท่าทางอาจจะไม่เหมือนกัน เดี๋ยวผมยกตัวอย่าง ให้ดูง่ายๆนะครับผม อย่างเช่น อ่าและอีกอย่างหนึ่งคืออาจจะไม่ใช่ตัวละครต่างโลก อาจจะเป็นโลกเดียวกัน แต่ว่ามี เรื่องราวอะไรทำให้มันเปลี่ยนแปลง นะครับผม ตัวละครตัวนี้ไปนะครับ อย่างเช่น ครั้งก่อนที่ผมรีวิวผมรีวิวโครเซตไปแล้ว ผมรีวิวตัวละครตัวนี้แล้วกัน ตัวนี้ชื่ออากาเทสนะครับผม เป็น ธาตุไฟนะครับ เป็น Soul Weaver ก็คือพระ เป็นราศีคนคู่นะครับ Gemini Specialty เห็นไหมครับว่าความสัมพันธ์ตัวละครจะเป็นประมาณนี้นะครับผม อันนี้ช่วยดูนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะไปตัวละคร อีกโลกหนึ่งของตัว Arcates นะครับ Preview Skill อ่า
Huh? I won't lose.
skill เนี่ยจะเห็นได้ว่ามี สาม skill ทุกตัวละครนะผมเพียงแต่ว่าจะมี Passive กี่อันและ Active กี่อัน แต่ส่วนมากก็คือ จะมี skill ที่ใช้เนี่ย ทั้งหมด สาม อันนะครับผม บางตัวละครก็จะมี skill Passive หนึ่งอัน ก็จะใช้ได้แค่ หนึ่ง กับ สาม นะครับ skill แรก ก็เป็นโจมตีธรรมดาครับผม แล้วก็มีเอฟเฟกต์
Everyone,
debuff ก็คือ
I'll save you.
ลดพลังโจมตีคู่ต่อสู้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม skill ที่สองเนี่ยเป็นการ รักษา ตัวละครเพื่อนของเราหนึ่งตัวนะครับผม แล้วก็เพิ่ม buff invisible ก็คือตัวละครตัวเนี้ยเวลาโดนโจมตีนะครับเลือดจะไม่ลดนะครับผม อันนี้ผมยกตัวอย่างให้ อันนี้ใช้กับตัวเองนะครับ
Goddess! For the goddess.
ต่อไป skill ที่สามนะครับ ก็คือเป็น skill ที่ล้าง debuff ให้ทีมของเราทั้งหมด แล้วก็ รักษาตัวละครในทีมนะครับผม
Round and round.
อ่าครับ
Everyone, I'll save you.
เดี๋ยวผมจะไปตัวละคร ต่างโลกของตัวนี้กันนะครับ เกมนี้ก็จะมีมองว่าเป็น Moonlight นะครับผม อ่าตัวนี้เห็นไหมครับ ตัวนี้เป็น Arcates เหมือนกัน แต่เป็น Shooting Star Arcates ก็คือเป็น Arcates ที่มาจาก อีกโลกหนึ่งนะครับผม Specialty เห็นไหมครับว่าความสัมพันธ์จะมีแตกต่างกันไปนะครับผม ซึ่งตัวนี้เนี่ยมองว่าตัวละครที่เป็น Original ของตัวเองเนี่ย เป็นคู่แข่งของตัวเองนะครับผม ในส่วนของเรื่องธาตุเนี่ยจะเปลี่ยนไปนะครับเป็นธาตุมืด ส่วนในเรื่องของ อาชีพเนี่ยจะเรียกว่าอาชีพไม่ถูกก็เป็น role บทบาทของเขาเนี่ยยังเป็นพระ Soul Weaver เหมือนเดิม แล้วก็แต่ว่าราศีจะเปลี่ยนเป็น Cancer นะครับผม คราวนี้เรามาดู skill
Hi, everyone.
skill แรกนะครับ จากที่เมื่อกี้เป็นลดพลังโจมตี อันนี้เป็นลด Hit Chance ก็คือลดความแม่นนะครับผม
<laughs> I'll hug you tight.
แอนิเมชัน ก็ยังคล้ายๆของเดิม skill ที่สอง ตอนแรกก็คือจะเป็น skill ที่เพิ่ม Invisible Buff ให้นะครับ แล้วก็รักษา แต่ว่าในส่วนของตัวนี้เนี่ยจะเป็น skill คืนชีพนะครับผม เสร็จแล้วก็ให้ Random Buff ก็คือเป็น buff เพิ่มความสามารถเนี่ยสาม turn นะครับผม แล้วก็ให้ Immortal ก็คือเป็น buff ที่ เหมือนกับว่า ศัตรูสามารถโจมตีเราได้เลือดลด แต่ว่าสุดท้ายเราจะไม่ตายนะครับ ก็คือเป็นอมตะ อยู่ช่วงหนึ่งนะครับ
Twinkle, twinkle, hoo.
นะครับ ก็จะมี buff
Showtime.
เพิ่มขึ้นมาอีกสองอันนะครับผม
<laughs>
ตัวนี้ค่อนข้างดี แต่ว่าเสียงเดียวคืออันนี้ใช้ได้แค่เป้าเดียวครับผม skill ที่สามจะเป็น skill ที่ลบ debuff ของ ของเรากับของเพื่อนที่เราเลือกนะครับผม แล้วก็เพิ่มเลือด ให้จำนวนเท่ากับที่ต่างกันนะครับผม แล้วก็จะเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ อันนี้ skill ค่อนข้างยาว เดี๋ยวผมจะมารีวิว skill แต่ละตัวให้อีกทีหนึ่งนะครับ
Surprise appearance. Ta-da!
เห็นไหมครับว่า skill จะไม่เหมือนกันเลยนะครับผม
Hi, everyone.
อาจจะยกตัวอย่างอีกสักตัวหนึ่งนะครับผมที่เห็นภาพชัดๆ อืม อ่ะอย่างตัวนี้ก็ได้ครับผม ตัวนี้อารามินทานะครับ เป็นธาตุไฟนะครับ เป็นจอมเวท ราศีคนคู่เจมินีนะครับ เป็นห้าดาว ตัวหนึ่งที่ถือว่าค่อนข้างดีทีเดียวนะครับ Specialty จะค่อนข้าง เห็นไหมว่าเป็น friendly เป็นคน friendly มากนะครับ friendly ทุกคน มาดู skill กันครับผม
Bring it on.
skill แรกจะเป็นโจมตีนะครับ เดี๋ยวผม ข้ามไปเร็วๆเพราะว่าเดี๋ยว
Shall we begin? Let's show them what we've got.
นี่เป็น skill สองนะครับ เพิ่มพลังโจมตี
Shall we give this a go?
แล้วก็ทำให้ศัตรูที่ติดไฟไหม้ครับ ได้รับความเสียหายนะครับผม
You must be hot. What are you gonna do? Bring it on.
นะครับ พอเราข้ามไปตัวที่เป็น Moonlight ของตัวอารามินทานะครับผม ตัวละตัวละครค่อนข้างเยอะครับผม แบบ Specialty จะ แคบลงนะครับ แล้วก็ skill จะเปลี่ยนนะครับ
It's time to show you what I've got. I'll have to warm up.
เห็นไหมครับ
Prepare yourselves.
เห็นไหมครับ skill ตัวนี้ skill ที่สอง
It's time for fireworks.
จากที่ต้องกดใช้นะครับ จะเป็น skill ที่คล้ายๆกับเมื่อกี้ ก็คือเมื่อมีศัตรูติด burn นะครับผม จะโจมตี ศัตรูอีกทีหนึ่งนะครับผม เสร็จแล้วก็เพิ่ม Combat Readiness ผมลืมบอกไปเห็นแถบซ้ายมือใช่ไหมผม ในส่วนตรงนี้นะครับผม ที่เห็นเป็นนาฬิกานะครับ ตัวนี้จะเป็นคนบอกว่าใครจะได้เริ่ม turn ก่อนนะครับ Combat Readiness ก็คือยิ่งเยอะเนี่ย ตัวละครจะยิ่งอยู่ข้างล่างสุดนะครับ จะขึ้นอยู่กับ speed ด้วย อันนี้ skill สุดท้ายนะครับ
With hellfire!
จากที่ไฟอย่างเดียว อันนี้เป็นอุกกาบาตนะครับผม แล้วก็ติด stun ติด burn ด้วยนะครับ
Now, who first?
อันนี้ตัวละครเนี่ยผมเกริ่นคร่าวๆ ต่อไปเนี่ยผมจะเกริ่นในส่วนของเรื่อง
Lika, a customer. We have a visitor.
gameplay นิดนึงนะครับ ผมจะแตะเรื่องของ Adventure ก่อนนะครับผม Adventure เนี่ยก็คือจะเป็นการผจญภัยในใน map เนื้อเรื่องนะครับ ปกติ อันนี้คือการเลือกเพื่อนเนาะเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูสักด่านหนึ่งว่า มันเป็นยังไงนะ เกมนี้มีระบบ auto นะครับผม จะเห็นสัตว์เลี้ยงตรงนี้ใช่ไหมครับ ระบบ auto เนี่ยก็คือตัวละครเนี่ยจะเล่นไปเองแล้วก็ใช้ skill เองนะโดยที่เราไม่ต้องกดนะ
Can you hold out for more?
ครับผม แต่ถ้าเราไม่กด auto ปุ๊บ เนี่ยก็จะมีให้เลือกใช้
I'll be your opponent.
skill
Witness my power!
ครับว่าเราจะใช้ skill อะไรตอนไหนนะครับผม เหมาะสำหรับด่านที่มีบอสประจำด่านหรือด่านที่มันค่อนข้างยากนะครับผม
How will the battle go?
อย่างนี้เราก็กดใช้เองนะครับ
Entertain me, please.
อย่างที่ผมบอกคือ
Insignificant. Chaos!
skill ตัวละครหรือ skill gameplay เกมนี้ค่อนข้างดีนะครับ สมฉายาว่าเป็น Playable Animation นะครับ
I will do my best. Release mana.
จะมีแอนิเมชันขั้นเข้ามา
All that's left is ruin.
เห็นไหมครับ ตอนนี้จะเห็นว่ามีลูกแก้วขึ้นมาข้างล่างนะครับ ลูกแก้ววิญญาณตัวนี้เนี่ยสามารถใช้เรียกสัตว์เขาเรียกว่าเรียก guardian เนาะ เรียกผู้พิทักษ์ออกมานะครับผม หรือว่าจะใช้เพิ่มความสามารถ skill ของเราก็ได้ จะเห็นว่ามี Soul Burn Effect ใช่ไหมใช้ลูกแก้ววิญญาณสิบดวง แต่คือสิบดวงมันจะโชว์ข้างล่างว่าหนึ่งดวงนะครับผม อันนี้ก็คือถ้า Soul Burn ปุ๊บเนี่ยจะเพิ่มความสามารถ อาจจะเพิ่มพลังโจมตีนะครับ
Dark Blade!
เห็นไหมครับ gameplay ด่านหนึ่งก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม ก็จะได้รับของรางวัลนะครับ อันนี้เดี๋ยววันนี้ผมขอจบไปก่อนในการรีวิวเกมคร่าวๆนะเท่านี้นะครับผม เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะมารีวิวในเรื่องของการเพิ่มความสามารถตัวละครเนาะแล้วก็ยังมีในส่วนของ Battle นะครับ แล้วก็มี Arena ที่ผมอัดคลิปแยกไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับผม ยังไงผมฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ